ร่วมทำมาหากินโดยสบู่วิพาดาสาสูตรในกล่องเดียวยาสีฟันวันเดอร์สไมลยเสริมความมั่นใจทุกรอยยิ้มได้เวลาทำมาหากินแล้วค่ะก่อนจะไปลุ้นหนวยใครจะรวยหรือร่วงเดี๋ยวก็รู้กันเนาะแต่ว่าวันนี้ค่ะเรามีคนขยันทำกินเปิดร้านก็ขายดิบขายดียอดขายปังมากเลยนะแม่จ๋ารายได้หลักแสนถึงหลักร้อย โอ้ยขาทำได้ยังง่ายดาค่ะดีค่ายดีบยดบดบแบบนี้เดี๋ยวทั้งสี่แม่จะพาไปรู้จักกับพวกเขาค่ะมาแล้วผู้สมหาสว,นนสวัสดีค่ะ,คะขอต้อนรับสู่รายการผู้หญิงทำมา เดี๋ยวก่อนนะเจ้าของร้านก็เป็นใครมาจากไหนคะไม่มีเจ้าของร้านหรอคะคุณแม่ต่อไปนี้จะเป็นการเปิดตัวเจ้าของร้านครั้งแรกของการออกรายการทีวีรายได้ปังมากๆแต่ไม่เคยมีรายการทีวีไหนเอาน้องมาออกเลยทำไมอ่ะทำไมไม่มีรายการไหนี่ติดตรงติดต่อร้านเขาไม่ดังหรือย,อยังไงคะคุณแม่คะ่ะคุณหาไม่เจอเองไงคะผีมันบังตาเขายกมาทั้งร้านปิดร้านให้เราเลยขอต้อนรับน้องพลอยจ้า สวัสดีค่ะน้าคนจ้าจากร้านบ้านพลอยกระท้อนทรงเครื่องค่ะพลอยพลอยขายมานานแล้วหรือยังลูกบอกขายมานานแล้วค่ะถ้าจังลูกคุณป้าก็คือ30กว่าปีแล้วค่ะเกืสิบกว่าปีแล้วโหเมื่อกี้คุณแม่บอกว่าหนูไม่เคยอดทีวีย้อนตัวอย้อนไหนมาลูกไม่ใช่ค่ะคือว่า ทุกอย่างพอยต้องทําเองควบคุมก็ไม่มีเวลาโปรโมทเพจไม่มีเวลาทําเพจหรือว่าได้ออกสื่อหนูได้สูตรมาจากไหนก็คือคุณป้าค่ะป้าทํามาก่อนใช่ค่ะเป็นมะม่วงแช่อิ่มกระท้อนเริ่มต้นดูถายอะไรทุกอย่างดูถ่ายอันไหนก่อนเริ่มต้นเลยอะ เริ่มต้นคือขายมะม่วงน้ำปลาหวานค่ะอ๋อเน้นอนี่ในอันนี้ใช่ค่ะแล้วก็เธอไปเป็นอะไรต่อแล้วก็กระท้อนทรงเครื่องสลัดทรงเครื่องปูหล่นเจ้าเจี้ยวหล่นหอยดองยำปูค่ะไปขายาที่ไหนไปขายตลาดนัดค่ะก็จะก็จะมีคุณป้ากับที่บ้านช่วยแต่ว่าเป็นการช่วยช่วยปอกช่วยเตรียมช่วยคั่วมันต้องคั่วอะไรตั้งนูเยอะแยะถูกไหมพลอยถูกค่ะ แต่จริงๆแล้วถ้าพลอยไปขายเองเมื่อก่อนนี่ขายตามตลาดนัดก็คือต้องยกของค่ะเหนื่อยแล้วก็เล็กเน่ยยกของเองหมดเลยยกนู้อนี่ยจะว่าไปแล้วทุกวันนี้เนี่ยกลับมาขายที่บ้านตรงไหนที่ขายเนี่ยที่หนูวางขายนีอยู่ไหนอยู่ที่วัดหงปทุมธานีค่ะขายทุกวันไหมลูกขายทุกวันเลยค่ะเปิดทุกวันเลยค่ะทำพิธีอะไรอย่างพลอยค่ะมาเงีมิ้อยมาอย่เหนออะไรเชิญพี่ตั้งเลยค่ะนี่นี่แม่เห็นเห็นปูไหมนี่คือเรื่องปูอะไรคะลูกอันนี้ย่ปูค่ะ ยำปูแต่นี่คือเป็นโบราณใช่ค่ะปูนานโบราะเป็นโบราณฮะเกงาแล้วเราโบาติปาตาเวนะอันนั้นมานานนีมานานพลอยปิดร้านแล้วยกมาเหมือนประหนึ่งว่าขายจริงๆนะและครอบครัววันนี้ไม่เป็นอันทำมาหากินเาอเป็นอยู่เป็นเพื่อนพลอยหมดเลยสวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีพี่้าว พี่ถือกล้องอันนั้นลูกชายใช่ไหมมามาถ่ายใกล้ๆมาถ่ายใกล้ๆมาถ่ายบ้านญาตไม่ว่ากันมาจ่อเลยหนูอยากถ่ายตรงไหนถ่ายเลยลูกที่บ้านอย่างงี้ทั้งหมู่บ้านเลยอ่ะเขาไม่เคยออกทีวีเลยใช่ไหมเขายินดีเขาจะมากันหมดเลยเฮ้ยเขาจะถ่ายแม่เขาผมระวังผมยิ้มหนูมาแน่ไอ้ผมจิ้มเหลือเกินนะพี่ ดูลีลาการเป็นนางแบบของเจ๊ตักไปแล้วคราวนี้มาดูลีลาการย้ำปูเคมโบราณของคุณพลอยกันบ้างค่ะบอกเลยว่าสุดจัดประหลักบอกนี่ไหมนี่มันมีสามสี่คนว่ายุ่งแล้วนะยังมาอีกคนนึงนะแถมแถมแถมถือแอบมาจากบ้านด้วยนะเฮ้ยปูมะพร้าคุณแม่ หอมอุ้ยมไมเดยวันคุณบูมมปนัดดาหเมัาทานเป็นไหมเป็นทุกอย่างบนโลกได้เลยลูกือเป็นยังไงด้วยมะพราวสุดยอดเลยนี่ไงพี่สุรอจะชิมมันอยู่ทำไมเป็นคนเกเรอยู่้แต่นู้นูเราปูหลนกันนะไม่ค่ะกินยังไงอะ อย่างน้ให้คนรอกินดูอันนี้คือยำปูนาคุณผู้ชมเสร็จแล้วที่นน้องล่ค่ะปูหล่นเนี่ยนะคะเขาขายได้วันละเป็นหมื่นเลยนะจริงเหรอแล้วพอผมชิมเนี่ยผมเลยพิตรู้ได้เลยว่านี่คือเรื่องจริงเขาไม่ได้โกหกแน่นอนเพราะปูหล่นกลิ่นอะกลิ่นความหอมของตะไคร้ขึ้นจมูกเลยอะ แล้วมีทั้งเค็มทั้งหวานหอมมากพล้อยขาปูหลนหนูทําขายทุกวันไหมลูกทุกวันค่ะทุกวันคือถ้าไปเนี่ยมีทั้งปูหลนมียำปูมีกระเทียมมียำปูมีขนมมีกระท้อนลอยแก้วมีมะม่วงน้ำประหวานมีสลัดใช่ไหมลูกใช่ค่ะแล้วก็มีกระท้อนถ้ากระท้อนสดอย่างนี้กินยังไงอะกระท้อนสดอย่างนี้ก็ส่วนมาก ลูกค้าก็จะซื้อไปบางทีก็ไป็ทานกับน้ำจิ้มเหมือนกันมีแยกเครื่องขายค่ะแต่ถ้าทำสุดในเครื่องหนูลองทำให้ได้ไหมคะได้ครับต่อไปยังจะไม่ถูกอนะบ้าเล่าสิคนที่ชิมแล้ววะทำไมอ่ะอร่อยปูก็อร่อยปูก็ไม่เค็มอันไหนคือตัวเอกของร้านลูกก็คือกระท้อนเนี่ยค่ะงั้นทำพระเอกมากระท้อนก่อนคนบุ๋มจะตักไปไหนจ๊ะเอากลับบ้านไงว้าสายละพี่นานๆได้เจอของดีเท่าไหร่นะผมเรามีตำนะ ก็เพราปตังเนี่ยแหละถึงต้องประหยัดพี่ถามรอยนิดนึงค่ะรอยรู้สึกยังไงวันนี้ที่ได้ออกทีวีและเป็นรายการพี่ด้วยแรกเลยเราก็ภูมิใจนะคุณผู้ชมค่ะเวลาพี่็ดูม่รู้สึกขอบคุณพี่หนุ่มแหม่มมากๆาค่ะแบบดีใจมากๆาค่ะที่ได้แบบมีวันนี้ค่ะหนูพูดไม่ออกค่ะตต่นตันเต้นตันมาติดตามติดตามมาตลอดค่ะแต่ก็อยากทำให้ที่บ้านได้ได้ทุกคนได้ภูมิใจว่าเออวันหนึ่งของเราที่มันแบบ เราทาด้วยใจค่ะแล้วอยากให้ทุกคนได้ชิมเป็นเพราะที่พอยไม่มีเวลาได้โซเชียลทำไว้ค่ะเพจแต่ว่าไม่มีเวลาได้อัพเพราะว่าเราต้องทําควบคุมของขยงด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเล่นโซเชียลหรืออะไรเงี้ยไม่ทันคน<ช>ไม่ทันคนหมดแต่ก้มขายงงงกน,นี่ถา,ถามว่ายอดขายปังไหมปังปัง,ปงจากปากต่อปากปังจากความติดอ,อกติดใจไง,งแต่วันนี้ไหนๆใ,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 ใครที่ดูรายการนะคะแล้วรู้ว่ามีของดีแบบนี้ ช่วยบอกต่อๆกันหน่อยออเป็นกําลังใจให้กับเขาคนที่สู้มาขนาดนี้เนาะเนี่ยแล้วคุณดูดิเนี่ยทุกคนน่ะมีแต่รอยยิ้มะมถ้าอย่างนั้นวันนี้เราให้น้องพลอยฝากร้านเลยลูกก็ออยังไงขอฝากร้านกระท้อนนะคะบ้านพลอยทรงเครื่องด้วยนะคะอยู่ตำบลบางบลอกอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีร้านจะอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนวัดหนะคะยงเยื้องกันเลยจุดสังเกตง่ายๆก็คือจะต้นไม้สีเหลืองดอกทองอุไลค่ะ ดอกอะไรนะเขาอุตส่าห์พูดเร็วแล้วไอ้พวกนี้โหโหดีดอกสีทองต้นไม้ดอกทองอุไรอ๋อเหรอชื่อเขาคือดอกทองอุไรดอกทองอุไรมันติดกันได้ลูกติดติดพูดติดแล้วแล้วเราอ่ะมันแยกเองน่าพิจารณาพิจารณาหน้าไปปลูกหน้าบ้านนะคะเขาชอยฝากร้านไปแล้วค่ะทางนี้ฝากทอยเกี่ยวคิดอาหารเราขอสนับสนุนคนที่ตั้งใจทำมาหากิน คนที่ซื้อตรงมีแบบรับประทานที่ร้านหอกลับบ้านคุณผู้ชมโทรไปก่อนตามหมายเลขที่เราขึ้นอยู่บนหน้าจอนะอยากได้อะไรโทรไปสอบถามกันแล้วที่สำคัญเดียวมันวุ้งวิ่งวิ้งวิ่งง่ใครก็ได้เอาคนนี้ไปนเก็บทีแต่พอเราบอกว่าน้่มพลเดี๋ยวเบบว่อยากให้น้่มพลให้เกียรติการมาเยี่ยมรายการเราหน่อย อู่ที่น้องขนมาหมุดร้านเลยราบซึ้งใจราบซึ้งใจมากพลอยเพราะเราเป็นกำลังใจให้ขอให้หนูขายดีขายดีกว่านี้อีกร้อยเท่าพันเท่าขอให้ทุกคนคุณผู้ชมคะเป็นที่เป็นที่ชื่นชอบของคนรับประทานนะคะขอบคุณทุกท่านค่ะขอบคุณขอคุณขอบคุณมาก ไม่อยู่เลยทีเดียวชิมเสร็จแล้วยังไม่พอนะหอกลับอีกตัง้งหากโอ้โห Velvet. ของเขาอร่อยปังจริงจังคอนเฟิร์มความปังยังไม่หมดค่ะยังมีร้านปลาหมึกย่างที่ยอดขายปังมากห้าปีทำเงินได้ห้สล้านเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเด็กเด็กเด็ก ถ่ายรายการก่อนถ่ายอะไรคุณแม่มากินก่อนเนี่ยนี่แล้วก็บอกว่าเมื่อกี้เนี่ยให้มาดูทีมงานซิว่าพร้อมแล้วหรือยังพอหามาหายหัวไปหมดเลยทั้ง3าคนของอะไรยมาถึงที่ปล่อยผ่านได้คุณแม่กินตอนกินก่อนรายการเปิดเมื่อไหร่ก็ได้ค่ะไม่ได้ต้องเปิดรายการก่อนมาโทษยิวอะไรขนาดนั้นนี่แล้วพวกหล่อนเนี่ยก็ไปเลยนะรีบไปเลยจะไปไหนก็ไปฉันจะเปิดรายการแล้วมาเลยมาพวกเราพร้อมแล้วมามามแม่บาปกรรมนะแม่ ยใครก็ได้เคลียอีตัวนั้นออกไปหน่อยได้ไหม <ś led> ไปัมเกียวไปเลยไกคอเนี่ยหนูจะไม่หยุดกินกันเลยใช่ไหมลเล่าให้ฟังหน่อยซิว่าทําไมไม่หยุดกินทําไมไม่หยุดกินใช่ไหมค่<ฮ>ะเพราะว่ามันอร่อยแม่แล้วปลาหมึกก็น่ากิน <ฮะ S 3> และที่พีไปวันนั้นคือเรื่องราวการทํามาหากินของเขาเออแม่ฮะ แม่รู้ไหมว่ายอดขายของเขาอ่ะโอ้โหพุงนี่พุงปีป๊ดเลยนะไม่ถงึงแรงมากไม่ถึงว่าปลาหมึกนี่นะเข<ม>าขา,า,ายมาเนี่ยนะห้าปีเขามีไรายได้ถึงห้าห้าแสนห้าปีห้าล้าน no high ให้โอกาส่ทีห้าเฮ้ยเด,ด,ด,ดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวห้าล้านไปแล้วอย่าบอกนะว่าห้าสิบล้าน เดี๋ยวทำยอดขาย50ล้านคุณแม่อไม่ขายแล้วปล,ลาโลปลาขายปลาหมึกชิ้ะคุณผู้ชมฟังไม่ผิดหรอกค่ะปลาหมึกร้านนี้มียอดขาย50ล้านจริงๆอยากรู้ใช่ไหมคะว่าทำไมถึงมียอดขายปังแบบนี้ช่วงหน้าค่ะมารู้จักกับเจ้าของกันร่วมทำมาหากินโดยด็อกเตอร์จิล G5 s n Plus ก่อนที่โควิดจะมาเยือนร้าน i อ g อกต o p ุสร้านนี้ขายดิบขายดี5ปียอดขาย50ล้านเจ้าของก็ยังไหวสรุ่นอยู่เลยและนี่ก็คือน้องแชมป์กับน้องบอสค่ะเจ้าของร้านนี้สวัสดีนะองสองคนเลยของ,ของอยังเด็กอยู่เลยฮะเดี๋ยวก่อนลูกไม่ได้พูดผิดใช่ไหมเลข50ล้านหรือแค่5ล้าน,านจริงครับจริงหมอกี่ปีลูก ประมาณ5ปีครับขายทุกวันเลยหรอไม่ครับขายที่เจดตัวจัดวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์ด้วยก็ขายพวกต่างชาติพวกอะไรเงี้ยมัน,มมนจะได้ได <อ S 1> ้ราคาเนี่ยคุณแม่สังเกตปลาหมึกน้องไหมเวลาเราเห็นร้านขายปลาหมึกเนาะก็จะเป็นแบบว่าขายแบบว่าใครปลาหมึกบ้างเนาะหรือปเป็นตัวตัวอะไรเงี<า>้ยหรือเป็นปลาหมึกย่างเออลังแม่เขาเรียกเขาเรียกหมึกอะไรนลูกปลาหมึกสายครับอันนี้จะเป็นปลาหมึกที่ว่าปกติในไทยอ่ะจะไม่ค่อยมีใครจะไม่ค่อยมีใครทำแล้วแล้วก็ไม่ค่อยส่งในไทยครับปกติส่งออกนอกโอ้โหลทางใต้เขามึ บวยวายครับถ้าหมึกกระตอยมันตัวเล็กๆตัวจดมันกระตอยมันหมึกกล้วยครับแต่มันตัวเล็กเขาเรียกหมึกกระตอยไอ้ตัวนี้เรียกว่าปลาหมึกสายถ้าต่างประเทศก็เขาจะเลียกพวกทาโกะพวกไม่รู้จักเหรอใช่พวกพญี่ปุ่นเกาหลีเขาส่งออกมาในไทยไม่ค่อยมีครับแต่ตัวนี้เหมือนสดก็คือขึ้นจากเรือก็มาเลยไม่ได้ผ่านการดองน้าดองน้ํายาอะไรมาเลยใช่ครับมันก็จะกรอบอร่อยครับแล้วเราเรารับจากแหล่ง ติดตรงไหนอะลูกที่บ้านอยู่ที่บ้านอยู่ที่หาเจ้าติดทะเลครับบ้านอยู่ที่หาะเจ้าสำรานครับก็คือสดเลยส่งมาสดๆแล้วก็มาครับใช่ครับก็เหมือนว่าที่บ้าน ที่ที่บ้านอะป้าจะมีแพ้กลับับจากป้าแล้วก็จะมีแบบชาวบ้านแถวชาวบ้านประมงพื้นบ้านนี่ก็จะมาส่งที่บ้านป้าแล้วเราก็เดียวกับป้าไว้ให้ป้าส่งให้เราคนเดียวมันหายากเหรอหายากครับปกติจะไม่มีตามทั่วไปครับคือไงหายแตงบอกเออเราไม่ค่อยเห็นน้องหนุ่สายเพาะอะไรเงี้ยตอนที่ที่ขายรถเข็นนะก็กําไรดีอยู่แล้วแต่แชมป ตัดสินใจมาเปิดร้านก็ขายดีก็ไปอีกครับก็บที่แรกคิดว่ามันจะหันหานกันแต่ก็มันก็จะขายได้จะมันก็ได้เป็นเท่าๆตัวขึ้นเรื่อยๆครับยิ่งมีสาขายเยอะขึ้นอืมน่ารักอ่ะแชมป เออพิจาว่ามันเหมือนตัวแมงกะพุนนะแม่นะคล้ายๆอยู่ครับน่ารักอ่ะคุณผู้ชมความจริงหนวดมันจะยาวๆหนวดมันจะห้อยๆนะแต่อันนี้เหมือนผ่านกระบวนการทําที่ถูกต้องมันก็เลยหนวดมันก็เลยหอิกมันเขาเรียกว่ามันกรอบมันเซตตัวมันก็เลยเป็นสักขแล้วหนูเอามาทอดใช่ไหมมันถึงจะสุกเป็นทอดซอสครับซอสเป็นสูตรลับเฉพาะของเราทอดฟิลประมาณนั้นครับในปกติแล้วมันจะเหนียวนะใช่เหนียวมากครับทำไมมันกรอบล่ะลูกได้จากความสดมันสดด้วยไงใช่ความสดเนื้อจะเด้งเนื้อจะกรอบ เพราะเราได้รับมือขึ้นจากทะเลปุ๊บก็มาที่ทยเลยครับเห็นแชมป์เล่าว่าร้านแรกที่หนูมีก็คือเป็นรถเข็นไปหนูขายแค่คนเดียวก่อนก็แรกมากลานครับครับผมก็ขายไม่กี่โลแต่ว่าขายในวันเดียวมันหมดอขายดีอะคุณแม่อทิตย์เดี๋ยวจะรูจับคนมันเยอะครับมันบอกหนูเลยไหมว่าหนูต้องก็พอทําแล้วเออก็ดีพอพอมันได้ตังค์แล้วมันก็อย่างมันก็พาไปพอได้เงินนะครับอาทิตย์นี้เอามาสัก30อาทิตย์หน้าก็มาห้าสิบต่อยๆเพิ่มเรื่อยๆค่อยๆเพิ่มแล้วเปลี่ยนจากรถอันนั้นเป็นร้านแบบนี้ ตอนไหนก่อนจะเป็นร้านเนี่ยคือว่าเราก็เริ่มขยายทาทาทาแบนรนด์ทำป้ายร้านครจนจนเราแบบเหมือนว่าคิดว่าเฮ้ยเราต้องแบบมีลูกค้ามาถามว่าพี่มีแฟนชายไหมพี่ทําอร่อยออออพี่พี่บอกสูตรได้ไหมจะมีมคนมาถามแบบนี้บ่อยก็เลยแบบต้องต้องทําแบรนด์ให้มันขยายให้คนรู้จักมากขึ้นก็ม,มีมีมากร้านขึ้นเหรอลูกใช่ครับเราอะจะเริ่มขยายนยจากจุักก่อนครับจากที่ว่ามี1ล้านสอง้านเป็นเป็นแค่รถเข็นอ แล้วพาขายดีปุ๊บเราก็เลยเริ่มเข้าไปในล็อกอ๋อหนุนดักทุกจุดเลยเหรอของจัุจักรที่แรกอะจะเป็นรถเข็นวนรอบจัุจักรที่ว่าแชมป์ขายเข็นรอบรอบครับเข็นไปได้เรื่อยแล้วตอนนั้นขยายสุด9ล้านนะใช่ครับในจัุจักรรอบรอบจัุจักรรอบเดียวเลานะเก้าล้านอยู่ในบริเวณจัุจักรอย่างเดียวแล้วขายชุดเท่าไหร่ทำไม5ปีมันยอดขายมันถึงได้ถึงล้านก็จากขายร้านแรกร้านแรกก็คือว่าผลตอบรับจากที่ว่าแชมป์มาขายแรกแรกคือ สามสิบโลเว้ยขายหมดเกลี้ยงไม่พอขายแล้วพาเริ่มขยับขึ้นห้าสิบโลห้าสิบโลปุ๊บไม่พอขายก็มาเป็นเยอะขยายร้านแล้วแล้วปลาหมึกเขาไม่คาวเลยนะเทคนิคเขาบอกว่าอยู่ที่การล้างค่ะล้างยังไงลูกจะมีวิธีการทําครับเหมือนว่าท,ที่บ้านเราอะอยู่ติดกับทะเลไงจ,จะมีวิธีการล้างโดยใช้น้ําทะเลมา โอ้โหใช่เขามันต้องมีมากกว่านั้นแต่เขาไม่บอกก็มันสาดดีแล้วครับข้างในทุกตัวมันจะต้องผ่านการเหมือนเชียดตรงเนี่ยเอาดีออกทุกตัวครับก็จะเลยไม่มีคราวไม่มีต่อมคาบที่ว่าหยทุกตัวแล้วโควิดกระทบไหมกระทบมากไหมลูเหรอเพราะว่าโควิดอ่ะจะดูจักส่วนหลักๆเป็นตลาดของชาวต่างชาติที่ว่าเข้ามาแล้วการซื้อขายก็คือชาวต่างชาติพอปิดปุ๊บจะดูจักคนน้อยจนต้องร้านที่ค่าค่าค่าที่ที่สุดราคาสูงสูงอ่ะเราต้องออกมาต้องหยุด ใช่ครับต้องหยุดบางร้านที่วางค่าที่สูงตอนนี้เหลือกี่ร้านตอนนี้เนี่ยจดจักมี3ลร้านครับเห็นว่ามันทำแฟนชายด้วยไหมครับใช่ครับตอนนี้พาจะดูจัะมีโควิดเข้ามาปุ๊บเราก็เลยหาวิธีเพิ่มยอดขายเพิ่มกระจายสินค้าทางอื่นคุณแม่ครับ เศรษฐีนะขาได้50าล้านดูรองเท้าเศรษฐีตอนแรกแจ้งพี่เขาแล้วว่าไม่ได้ขึ้นพี่เขาบอกให้มาด้วยกันก็เลยไม่ได้ขึยนตัวรองเท้าเศรษฐีเห็นแบบนี้นะคะไม่ใช่หนังธรรมดานะคะหนังอะไรคะหนังจระเข้ตายในท้ง หมอมันอาจจะดูแบบนี้แต่ไม่ธรรมดาคู่นี้แสนสี่ใช่เรากำลังจะบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าทุกวันเนี้ยคุณผู้ชมขาน้องเขาขายดีนะวางแผนธุรกิจเป็นเรื่องเป็นราวสองคนนะแต่ยังลงมือขายเองอะเป็นซีอีโอแต่ขายเองทำไมอะก็ขายเองก็เหมือนบางทีลูกน้องก็ไม่พอก็ต้องช่วยขายเหมือนออกตามงานอีเวนต์ตามงานวัดอะมันลูกน้องที่จะรู้จักรก็ต้องอยู่พอไปตามงานวัดอีเวนต์เนี่ยมันมีต้อง ต้องมีสองล้าน3าล้านเนี่ยต้องไปขายเองมั่งคนไม่พอคนก็ต้องไปแต่ไปขายเองครับจะนั่งนั่งเฉยๆ่จินอายลงเช้าชี้นิ้วไม่ได้ใช่ไหมชี้นิ้วไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องลงลุยด้วยเราเราเราอยากต่อยอดกิจการของเราให้ไปถึงไหนีที่คุยกันไว้อ่ะอยากจะปลาหมึกเนี่ยอยากจะส่งออกต่างประเทศนะครับอยากแต่แต่เหมือนว่ากําลังหาวิธีอยู่ว่าจะส่งไปไงคือจะทําให้ให้ให้แบบ มาตรฐานแล้วก็เหมือนว่าคุณภาพยังดีอยู่ใช่คุณภาพแล้วก็เหมือนว่าทําให้ส่งออกต่างประเทศให้ได้อะแต่ตอนนี้กําลังกําลังแบบคิดกันอยู่ช่กันคิดอยู่ใช่ครับเหมือนรู้ต้นทางว่ามันไปอยู่มันอยู่ที่เกาหลีญี่ปุ่นอะไรเงี้ยมันไปต่างประเทศแต่เราเหมือนไม่มีช่องทางจะพามันไปอ่ะเราแค่เป็นแบบต้นทางแต่เหมือนพวกเขาก็มีพวกห้องเย็นหรืออะไรก็มารับไปทีหนึ่งเราก็เหมือนอยากทําตรงนี้กําลังคุยกันอยู่แต่ก็ยังไม่มีค่อยๆใช่ครับ่อยเห็นเห็นบอกว่าตอนก่อนที่จะเริ่มทำธุรกิจ มีใครในนี้ติดพนันก็ตามภาษาเด็กเลยค่ะช่างภาพก็ อะไรลูกติดอะไรเลยเล่นไพ่เล่นนู่นนี่นั่นอะไรเพราะที่บ้านเปิดโตัสนุกด้วยเมื่อก่อนเปิตสนุกเล่นไพ่ตามประสาแล้วหนูออกมาได้ไงก็ไม่ได้ทำกายกโต๊ะให้พ่อไปแล้วก็มาทำห้องพักขย่าครับที่บอกว่าทำหลายอย่างครับทหลายอก่อนหน้านั้นก่อนหน้านั้นนางยังเป็นเด็กอยู่ตอนนี้นางไม่แล้วก็คือต้องมีบ้างเลอผ่ะคุณแม่ใช่ปีนี้เธออายุเท่าไหร่กันแล้วลูก อายุยี่แปดกำลังจะยี่สิบเก้ากันครับคิดไหมอะไรทําให้เรามันเติบโตมาไกลขนาดเนี้ยแล้วยอดขายอยู่ๆมันมาหลังไหลมากขนาดเนี้ยนี่สิทธิ์มั้งครับม wow ันปรับนั้นที่เราต้องทำเนอะเพราะเป็นนี่เยอะตอนที่ทําก็ไปกู้ตังค์มาที่มาแรกๆเป็นรถเข็นนะก็กู้แล้วละยี่สิบแล้วละสิบห้ามาเพราะที่บ้านไม่ได้แบบไม่ได้มีต้นทุนใช่ไม่ได้ร่ำรวยอะไรขนาดนั้นก็ไปทําแล้วก็พอ ก็ไปกู้ตังค์มาพอได้แล้วขายดีก็จริงแต่มันก็ต้องส่งให้ดอกนะ้รับตอนนี้สดังหมดหรือยังก็ยังมีมั่งครับนิดหน่อยจริงปะเนี่ยแต่ว่ามันจะเป็นอยู่ในระบบแล้วครับนอกระบบไม่มีแล้วมันก็เริ่มเป็นสเต็ปขึ้นเ่างจังคุณผู้ชมสุดยอดถือใจเลยลูกเป็นเด็กรุ่นใหม่แต่ว่าความคิดเนาะแม่เราเห็นแล้วเราทึ่งเนาะแบบเอ๊ะนึกถึงตัวเองถ้าเกิดเรายุ่เท่าเขาเนี่ยเราก็คงทำไม่ได้เท่าเขานะถ้าเป็นตัวเราเนี่ยใช่หนูมาถูกทางแล้วแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวค่อยๆไป การทำธุรกิจนะไม่ว่าจะอาชีพอะไรต้องซื่อสัตว์วัตถุดิบของเขาเขาใช้ของดีดีลูกค้ากินแล้วเออประทับใจติดใจแล้วก็กลับมากินแล้วพูดต่อๆกันแล้วคุณผู้ชมรู้ไหมคะอีกอันหนึ่งนับถือหัวใจมากเลยเอาของมาเนี่ยมาจัดอยู่ข้างนอกจัดนานมากเราก็นึกว่ามันเรียงหนวดประมึกกันอยู่แต่จริงๆพอมานั่งเขีนแล้ว โอ้พ่อคุณรู้แล้วหนูใส่ใจในทุกๆในทุกๆอันที่หนูกําลังขายฝากร้านอะไรถ้าเผื่อคนถ้าเราจะไปชินไปที่ไหนได้บ้างก็มีตอนนี้มีที่ตลาดนัจจดจักรครับเปิดอังคารพุธเป็นตลาดต้นไม้ร้านอยู่ที่โครงการ28ครับแล้วก็มีวันเสาร์อาทิตย์เป็นตลาดทั่วไปร้านอยู่ที่โครงการ28กับกับร้านดวงสูตรอาหารครับจะมีเป็นของสาขาจดจักรแล้วก็มีแฟนชายอยู่ประมาณ22สสาขาครับจริงเงี้รับออกบุ๊ดได้ไหมแม่ได้ไหมได้เนอะได้ไหม แครับปกติก็ออกบูธอยู่ครับยัไงเเพราะว่าปกติจะออกงานตามตามงานเทศกาลงานประจำปีงานปิดทองงานกาชาดนี้อยู่แล้วใครที่อยากชิมปลาหมึกสายอร่อยอร่อยโทรไปสอบถามเขาได้เลยว่าตอนนี้มีร้านอยู่ที่ตรงไหนยังไงบ้างโทรสั่งมากินได้ไหมเพราะโควิดนั่นเลยค่ะบางสาขาบางจุดก็ต้องปิดไปก่อนแต่ว่ายังสามารถสั่งไปกินที่บ้านได้นะคะ ได้เห็นเคล็ดแล้วทำกินของแต่ละร้านไปแล้วช่วงหน้ายังมีเรื่องปังปังรออยู่อีกพักแป๊บเดียวเข่ามาแบบไม่รู้ตัวเลยนะกำลังเมาเลยเดี๋ยวสิยังไม่ทันพร้อมเลย คุยกันไงอยากคุยทั้งนี้ก็คุยทั้งนี้ก็คุยคิดถึงกันค่ะคิดถึงกันทุกคนรักกัาทุกคนก็คิดถึงค่ะอือเ้ยสงกรา์ไปไหนสงการไปไหนสงกา์ก็สาดน้ำที่พี่แถวนี้น้องๆอยู่แถวนี้อไม่เป็นไรไกลตอนสาวๆเราเล่นสงการเคยแบบมีหนุ่มแบบว่ามารุนแมตอนสาวๆอยู่เชียงใหม่ก็จะขี่มอเตอร์ไซค์เจ้าแล้วก็ถือกับแ๋งไปด้วยตตต ผู้ชายเข้ามาเต็มเลยหรอจอดมอเตอร์ไซค์ป้ายผู้ชายป้ายผู้ชายเจ๊ไม่ได้ดูผู้ชายป้ายเหรอโอ้เขาไม่รู้เขาไม่ได้ตอนนั้นมันยังแบบงามขนาดนี้หรอเจือบนเจือนะเป๊ะตลอดอุ้ยต้องขอบคุณมากค่ะคือปีนี้เราคุยกันมาตลอดเลยว่าใกล้5้าิบละใกล้5้าิบละแต่ตั๊บปีนี้ห0ิแล้วโอเจ๊เหรอโอ้เจ๊ห0ิแล้ว เจ้นี่นะเป็นผู้หญิงที่สวยมากคนหนึ่งเลยนะเครื่องหน้าแล้วไม่ได้สวยหน้าสวยเียนะการแต่งตัวคือทุกอย่างบุค,คลิกอะไรเพราะแต่เจ๊จะบอกว่าก่อนหน้าเนี่ยสี่สิบกว่าจเจ๊สุดเลยอ่ะออถ้าคนเห็นเจ๊ตอนนี้นะในช่วงสงกรานนะรับรองหนีเจ้<ช>ค่อมนะีปัญหามั้งไหมมีสิข้างในก็อีกเรื่องหนึ่งออส่วนข้างนอกก็คือรอบดวงตาไอ้ที่มันแห้งคือมันจะเป็นขีดๆเลยคราวนี้ความที่มันแห้งเยอะๆหน้าเป็นเส้นเป็นเส้นๆๆรอบตาเลยรอบตาแล้วก็รอบปากด้วยไอ้รอบปากเนี่ยหนักเลยเพราะว่าเวลามันจิบ ตรงรอบปากมันจะงุ้มเหมือนคนแก่งุ้มออกมาเลยแล้วทีนี้เราก็ตกใจมากเพราะว่าบริเวณที่เขาเรียกว่าเป็นโหนกแก้มเนี่ย uh huh. มันก็จะมีจุดดําจุดแดงมีจุดแดงไหมจุดขาวจุดมีนับวันนะปื้นปื้นพอมันปื้นเอางี้แล้วกันคนที่เป็นปื้นปื้นแบบเนี้ยถ้าเป็นสาวๆก็แก่ uh huh. แต่เราแก่อยู่แล้วยิ่งแกะนะ่นักก็ไปอีก uh huh. ทีนี้ทํายังไงพอดีว่าเป็นพิธีกรไงมีโอกาสสัมภาษณ์พี่ปุ๋ยนิทัศน์ไอ้เราก็ดูเข้าไปดูเข้าไป2ปีทําไมเขาผิวดีขึ้นเรื่อยๆเลยทีนี้คุณผู้ชมอาจจะเห็นพี่ปุ๋ยเนี่่ย จอทีวีก็จะคิดว่าโอ๊ยพี่ปุ๋ยแต่งหน้าสิพี่ปุ๋ยคงจะไฟช่วยอะไรเงี้ยแต่เราเห็นพี่ปุ๋ยแบบเนี้ยค่ะเห็นแบบนี้คลิกเขาเขาผิวดีจริงๆสุดๆเลยนะแล้วเขาอ่ะหกสิบแล้วเราอ่ะสี่สิบกว่าแล้วทำไมผิวเขาดีอย่างนี้เขาก็เลยแนะนาไอเซรัมตัวเนี้ยค่ะไตรลาจิน่าที่มันขายกว่าสิปีแล้วเนี้ยนะให้เรารู้จักทีนี้ทุกครั้งที่เวลาพี่ปุ๋ยแนะนําหรือว่าใครๆมาแนะนําเขาก็จะบอกว่าเป็นเซรั่มที่เข้มข้นมากวันแรกที่ได้มาเนี่ยนะคะ ใช้กรอบหน้าก่อนเลยเพราะว่าตัวเองเนี่ยอายุเยอะแล้วแล้วก็เป็นคนผิวแพ้ง่ายด้วยก็กลัวว่าเอ้ยเดี๋ยวมันใช้แล้วมันจะแพ้มันจะมีผื่นแดงมันจะมีปื้นอะไรหรือเปล่าเซฟไว้ก่อนถ้าพรุ่งนี้เนี่ยมันไม่เป็นไดก็รอดเราจะใช้ต่อปรากฏว่าเฮ้ยรอดไม่เป็นเลยเลยคราวนี้ใช้ทั้งหน้าเลยทั้งคอทั้งเนินอกใช้เลยเพราะเป็นจริงบางคนอน่ะหน้าดีมากเลยเนินอกแกเคยเห็นไหมทานมาถึงคอเลยก็ใช้ทั้งหมดเลยเพราะนั้นใช้ไปเนี่ยฮะวันแรกเนี่ยปรากฏว่าเอ้ยพอเราใช้กรอบหน้าอุ้ยมันซึมมันเหมือนผิวเราเนี่ยม เวลาลดน้ำมันก็อุ้ยชุ่มฉ่ำเลยทีนี้ต้องเรียนคุณผู้ชมตรงๆว่าใช้ไป1-2กระปุกเนี่ยค่ะไอจีบๆรอบดวงตาที่เราไม่ต้องยิ้มหรอกแค่อย่างเงี้ยมันก็หนาแล้วอะ<ช>่ะแล้วก็ <BS S 1> รอบปากเนี่ยมันเริ่มคลี่คลายออกและไอจุดแดงจุดดาจุดขาวอะไรที่มันอยู่ตรงหนกแก้มเลยเนี่ยมันเริ่มจางลงเออแต่ทีนี้ถามว่ามันจะหมดไหมมันคงไม่หมดหรอกข้อบังคยิ้มก็ต้องมีอยู่เป็นเรื่องปกติเพราะว่าอายุเราแต่ถามคุณผู้ชมว่าถ้า50เนาะแล้วได้ผิวแบบเนี้ยคุณผู้ชมอายไหมอ่ะ เพราะว่าถ้าเป็นเราอะถ้าเป็นพี่ปุ้ยอะพี่ปุ้ยเอาอถ้าเทียบกับรูปเมื่อสักครูน่นี้อู้เราว่าเราเราโอเคแล้วเราแฮปปี้เรา Happy, <ด>พอใจแล้ว<ด>ลก็เลยอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าคุณผู้ชมเชื่อปุ้ยนะคะคนเราเนี่ยยอมรับได้ว่าเราแก่แต่เรามะไปยอมแพ้เราจะเป็นแม่ของลูกป้าของหลานยายของหลานหรือจะเป็นบรรดาแม่ค้าแม่ขายที่ชมรายการนี้นะคะเปิดใจยอมรับไตราจิน่านะคะ่ะเป็นเซรั่มที่ขายมาสิบกว่าปีแล้ววันนี้เพียงแค่คุณผู้ชมถือหูโทรศัพท์ยกโทรศัพท์ขึ้นมานะคะแล้วกดไปเลข 157 7กดรอไว้ก่อนเลยกดรอไว้ก่อนเลยค่ะวันนี้คุณผู้ชมจะได้แบบนี้เลยมันเป็นโปรโมชั่นที่ดีที่สุดเท่าที่เคยขายมาอันนี้พูดจริงแล้วสายจะเต็มเร็วมากแล้วสังเกตว่าหลายคนที่มาไม่ค่อยมีโปรนี้คุณผู้ชมจะได้หนึ่งกระปุกใหญ่ให้ไปเลยอีกหนึ่งกระปุกใหญ่แล้วก็ให้ขนาดพกพาอีกสองกระปุกค่ะช้นทั้งหมดนี้สี่ชิ้นแล้วเป็นเซรั่มล้วนๆเลยไม่มีอย่างอื่นปนเลยเซรั่มล้วนๆสาหรับคนชอบใช้เซรั่มแต่ละจีน่าโดยเฉพาะนะคะสี่ชิ้น 7,800บาทคุณผู้ชมไม่ต้องจ่ายคุณผู้ชมจ่ายแค่2,900บาทเท่านั้นหารมาให้แล้วทั้งหมดเนี้ยจริงๆใช้ได้เกิน3เดือนด้วยตกวันละ35บาทคุณผู้ชมรับไปเลยค่ะ 1, 5, 7, 7หรือว่า LINE, แอดไฟลาจิน่นะคะเราบอกเลยว่าเป็นโปรที่ สายเต็มเร็วมากแล้วต่อไปจะไม่มีแล้วนะคะอ่าเพราะนั้นต้องบอกเลยว่าล็อกสิทธิ์ไว้ก่อนบอกเลยว่าขอโปรนี้ขอโปรที่มาออกรายการนี่แหละเอาโปรเนี่ยที่พี่ปุ้ยมาเลยล็อกไว้เลยค่ะแล้วคุณผู้ชมพร้อมเมื่อไหร่ก็จัาเมื่อนั้นปเดินก็ได้ปนเมื่อไรแต่ว่ามันอ้าวสามสิบสายเต็มแล้วเพิ่งพี่้บอกให้สามสิบสายเลยนะสามสิบสายเต็มแล้วบอกคุณผู้ชมเลยว่าสิบนาทีนี้ให้ไปเลยค่ะไม่จำกัดสายนะครับโปรนี้ใครอยากได้ เอาไปเลยแต่จะบอกว่าจะไม่ขายแล้ว<อ>ให้อ,อีกสินาทีนี้พี่พูดพูดไปก็เหลือ7นาทีนะคุณผู้ชมรีบโพ้พนะ1577ได้1กระปุกใหญ่แถม1กระปุกใหญ่แล้วก็แถมขนาดพกพาอีก2ด้วยนะคะอ,อย่าลังเลเหมือนที่พี่ปุ้ยเคยลังเลเวลามีใครมาพูดแต่ลจีน่าจะเลยนะเออจะซื้อดิมล็อกไว้เลยค่ะ1577 4ชิ้น78 0 0เหลือ2,900บาทเท่านั้นค่ะจะบอกว่าในในวงการบันเทิงเราหรือว่าในวงแวดวงสังคมเรามีคนใช้แต่ละจีน่าจริงเยอะมาก มากอย่างเช่นคนนี้ค่ะอูดินหลก64ย่าง65อู้ตายแล้วหน้าแบบนู้ก็มูนมากแล้วก็พี่บุ๋มาดรดานะคะผู้หญิงคนนี้เคยมาแล้วนี่พี่บุ๋มอ่ะแชทแชทแชทแ้าไม่ดีด่าเลยพี่นิโน่นะคะปีนี้ก็จะ54แล้วนะคะพี่นิโน่ก็ใช้แต่ละจีน่าพี่นิโน่นี่เอาไปทดสอบที่ที่แ l a เลยทเลยอ่ะคนแบบนี้ก็ไม่ใช้อะไรเงี้ยคนแบบนี้ก็มีด้วยอพี่สุนันทิดานะคะทั้งหมดนี้ก็ เป็นผู้ใช้จริงของไตลาจิน่ายังเหลือเวลาอีกนะครคุณผู้ชมรีบโทรนะ157 7หรือว่า l i น์แอดไตลาจิน่านะคะได้1กระปุกใหญ่แถม1กระปุกใหญ่แล้วก็แถมขนาดพกพาอีก2ด้วยนะคะ4ชิ้น78 0 0เหลือ2,900บาทเท่านั้นค่ะใช้ได้เกิน3เดือนด้วย<อ>ตกวันละ35บาทวันนี้ขอบคุณไตลาจิน่าขอบคุณ157 7นะคะแล้วก็ขอบคุณพี่ปุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะสาวสวยนะคะคำคมในวันนี้นะคะ ทำ้มาหากินไม่อดตายแต่ทั้งหมดจะเล่นไลน์ตายแน่อ๋อนี่ชอบเล่นไลน์เหรอชอบเล่นไลน์เพาตอบลูกค้าอ๋อตอบลูกค้าเกิแล้วไปไม่เหมือนตัวเองไงช้อปปี้ออนไลน์อ่ะจบรายการของเราแล้วก็คุยซับโชว์รออยู่นะคะพบกับพวกเราจันท์ถึงศุกนะคะเวลาบ่ายโมงทางช่องวัน3 1วันนี้ลาไปก่อนคุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใครถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ